สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม ตอนนี้เวลาลงคลิปอยู่ที่ ตี 3:57 ตีสักตี 4นะครับ ก็ ไม่สามารถผ่านไปได้นะสำหรับ Arsenal เราในการที่บุกไปเยือนถ้ำเสือนะครับอาริแอนอารีนาในการที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกเสือใต้ครับ ก็ แพ้ไปนะ0-1ครับแหมก็ <laughs> โอเค มาได้ไกลที่สุดขนาดนี้แล้วก็ถือว่าโอเคนะโดยองค์ประกอบรวมทั้งหลาย ๆ อย่างครับ ไม่มีข้อแก้ตัวใดทั้งสิ้น สรุปคือเรายังไม่ดีพอนะครับสำหรับถ้วยใบนี้ก็เดี๋ยวว่ากันใหม่ อีกคู่หนึ่งตอนนี้ <laughs> โอ้โหน่าจะเป็นหนังชีวิต แมนซิตี้กับเรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริดนำไปก่อน แล้วก็ตอนนี้แมนซิตี้มาตีเสมอได้ตอนนี้อยู่ในช่วงของการพัก เดี๋ยวจะมีการต่อเวลานะก็เชียร์แมนซิตี้ให้เข้าลึกๆ <laughs> ใช้วิชานี้ละ เข้าลึกๆเข้าลึกๆนะแล้วก็เอาให้เหนื่อย ตอนนี้เชียร์แมนซิตี้นะเพราะว่าในหลายคนตอนนี้ต้องเชียร์แมนซิตี้เพราะว่าอะไร ทีมจากอังกฤษตอนนี้เหลือแมนซิตี้นี่แหละ ที่จะพอที่จะ มีค่าสัมประสิทธิ์ พอที่จะไปสู้กับเยอรมันนะเพราะเยอรมันโอ้โหเยอรมันเข้าไป2ทีมเลย เมื่อวานดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับ แล้ววันนี้บาเยิร์นเข้าไปก็เดี๋ยวก็ต้องตามลุ้นกัน อ่ะ มาใน ของเราครับ วันนี้ลูกทีมของโทมัสทูเคิลนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 มานูเอล นอยเออร์นะครับโอ้เขาได้พักแบบเต็มๆนะหลายคนได้พักแบบเต็มๆในขณะที่เราแม่งมันก็ต้องสู้อ่ะใช่ไหม มานูเอล นอยเออร์เป็นผู้รักษาประตูครับกิมมิกไดเออร์เดลีดแล้วก็โมของมาซาอุยครับเป็นแบ็กซ้ายทั้งสองข้างนะกับโจกุกิมมิกนะกิมมิกก็สู้กับมาร์ตี้คนมาร์ตี้ไปไม่เป็นเหมือนกันในการที่มาซาอุยก็สู้กับโบเวลซาก้าครับสู้ได้สูสี กองกลางก็มีโคลาและเมอร์กับตัวของเลออนคอเรสกานะครับแล้วก็แผงตัวรุกเขาหรือลอยซาเน่ จามามูเซล่าแล้วก็ตัวของลาเฟลกาลิโล นี่มาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเลยเมื่อสัปดาห์ก่อนเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะโอ้ ก็ขึ้นมาสู้กันนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนครับของเรามาระบบ 4-3-3 ครับดาวิดไลย่าเป็นผู้รักษาประตูครับเบนไวท์ซาลิบามากันเยส และทาเกรุโทมิยาสุครับได้ลงเล่นเป็นตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับพี่จอจินโยลงบัญชาการนะแล้วก็คู่กับพี่ข้าวดิแคนไลซ์ครับแล้วก็ตัวของกัปตันมาร์ตินเออร์เดนการ์ดที่ผ่านความฟิตมานะผ่านความฟิตมาครับทางขวาบุกโยซาก้าทางซ้ายกาเบรียลมาเตลี่แล้วก็หน้าเป็นคลายฮาวเวตนะครับ ลูกเกมต้องบอกว่าสูสีเพราะทั้งสองทีมระมัดระวังกัน นะต้องใช้คำว่าระมัดระวังพลาดไม่ได้นะเราเองก็เน้นความแน่นอนตัวของบาเยิร์นก็เน้นความแน่นอนครับสังเกตได้จากเปอร์เซ็นต์การต่อบอลใน100 กว่าครั้งแล้วก็เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลแบบแม่นยำเนี่ยสูสีเลย90กว่า90นะ90กว่าต่อ90ก็ถือว่าทั้งสองทีมมีความที่จะ เอาชัวร์ นะเอาชัวร์ของเราก็มีโอกาสได้ประตูนะครับจากลูกยิงของกัปตันเอเดนการ์ดนะลูกฉลับ นะลูกฉลับแล้วก็นอยเออร์คว้ามือเดียวครับลูกบง นะของมาร์ติเนลลี่นะของเราเองครึ่งแรกหวิดโดนนะครับ <laughs> หวิดโดนนะนาทีแรกแฮร์รี่เคนก็ปาดเข้าไปยิงเสียวเลยแล้วก็ ถูกล่อเป้าโดยจามานมูเซล่าครับดีดาวิดระยะพุ่งเซฟสุดตัวเลยนะ โหลูกนั้นไม่เซฟก็หายนะครับแล้วก็บอล ชนคานนะชนคานนะลูกโหม่งของกเรสกาอะไรประมาณเนี้ย ครึ่งหลังเองเรา ไม่เปลี่ยนตัวนะครับเราคงยังเล่นเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า มันดูแล้วเราเหมือนเริ่มจะหมดเหมือนกระตื้อๆตันๆเราไม่ดุดันเหมือนกับในครึ่งแรก อันนี้เรียนตามตรงนะผมว่านักเตะเราหมด เพราะเราใช้พละพลังพูดง่ายคือเราใช้พละพลังจากกับบาเยิร์นเมื่อกลางสัปดาห์นู้นแล้วเราใช้พละพลัง กับแอสตันวิลล่าจนมาวันนี้เราก็ใช้พละพลังค่อนข้างเยอะเลยนะครับกับบาเยิร์นมิวนิกมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าในครึ่งหลังเราแผ่ว ครึ่งแรกยังโอเคนะสู้ได้ตันได้นะครับครึ่งหลัง นาทีสักประมาณ50กว่า60เนี่ย มีอาการออกแล้ว มีอาการออกตื้อๆตึงๆไปไม่ไหวนะครับตันๆนะแล้วก็ เราเปลี่ยนตัวโดยที่เอาตัวของ เอา กาเบรียลเจซุสลง60หลังจากที่เราเสียประตูนะเราเสียประตูในที่63ครับลูกนั้นจังหวะแรกเลยเนี่ยซาเน่เปิดมาแล้วก็ตัวของ ดาวิดยาปัดออกไปครับปัดแต่บอลไม่ออกไงบอลไม่เข้าท้ายเกเรโลมีเวลาตั้งป้อมนะเขานั่งป้อมแล้วก็เปิดกลับเข้ามาตรงกลางแล้วตอนนั้นโอ้โหเราเหมือนกำลังจัดขบวนทัพไม่ดี นะจัดขบวนทัพไม่ดี กิมมิกแม่งวิ่งมาคนเดียว คนเดียวจริงๆครับก็โหม่งเต็มหน้าผากลูกนั้นก็ จนปัญญาที่ดาวิดไรย่าเราจะช่วยได้อะ <laughs> นะช่วยไม่ได้จริงๆครับก็ถูกนำไป1-0หลังจากนั้นพิต้าเปลี่ยนเลย เอากราเบียนเชซุสลงนะครับเอาตัวเรโดทอสซาแล้วก็ เอาแทน ตัวของกาเบรียนเชซุสลงมาแทนจอร์กินโยแล้วก็เอาตรงของทอสซาลงมาแทนกาเบรียลมาเตลี่แต่ เราเร่งไม่ขึ้น ยอมรับ เร่งไม่ขึ้นเลย เสือใต้เก็บบอลได้หมดนะครับแล้วก็เข้าอาศัยการต่อบอลที่แน่นอนในขณะที่ของเราครับเวลาได้บอล จะทำการโต้เนี่ย ความไม่แน่นอนมันไม่เหมือนครึ่งแรกเนื่องมาจากพละพลังมันหมด <laughs> เนื่องจากพลังมันหมดพี่ตายืนอยู่ข้างสนามก็พยายามนะ keep going keep going พยายามที่จะกระตุ้นลูกทีมตลอดนะ แต่ว่าไม่ไหว ไม่ไหวมันหมดอ่ะเข้าใจเลยนะทั้งกัปตันเอเดนการ์ดก็วิ่งจนลิ้นห้อยมีอาการเจ็บที่หัวเข่าอีกนะเราก็เสียวเหมือนกัน บุกโยซาก้าก็ไม่ไหวครับก็อย่างที่เห็นนะ มันมาได้แค่นี้อ่ะแล้วก็ด้วยสภาพทีมด้วยอะไรต่างๆเนี่ยก็คือไบเยิร์นมิวนิกอ่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะเขาเล่นกับโคโลนเขาพักตัวหลัก5ตัวนะ พัก5ตัวพักแบบสบายๆเลย5ตัว <laughs> ก็ความต่างมันก็คงเห็นแหละนะแล้วก็เขายังคงมีความสดยังคงมีความเขี้ยวนะยังคงมีความเขี้ยวในขณะที่เรา ความแน่นอนในช่วงหลังหายไปครับก็ต้อง รับสภาพนะก็มาได้แค่นี้ครับอย่างที่บอกไว้เมื่อวันก่อน ถ้าเราดีพอ เจ๋งพอถ้าผ่านเสือใต้ได้ ก็ถือว่าเรามีพอตัวแต่ถ้าเราไม่เก่งจริง ถ้าผ่านไม่ได้ก็ต้องยอมรับและก็ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ในฤดูกาลหน้าสำหรับถ้วย UCL ครับซึ่งเราไงเราก็ได้กลับได้มาอยู่แล้วนะในระบบลีกระบบใหม่ ก็ ผมว่านักเตะเองอ่ะเขาก็คงรู้แหละพี่ต้าคงรู้สมรรถภาพของทีมตัวเองแหละว่ายังไง นะก็ เต็มที่แล้วนะผมว่าเต็มที่แล้วในการมาเยือนมิวนิกแล้วเราสามารถสู้ได้ขนาดนี้นะครับเราสามารถตื้อได้ตู้ได้ขนาดนี้เมื่อก่อนถ้าเรามาเยือนบาเยิร์นนะมาเยือนเสือใต้เนี่ย ต้องบอกเลยว่า เละถูกป่ะเละ <laughs> แต่ว่าวันนี้เราสามารถที่จะต่อกรได้ดีนะครับมานูเอล นอยเออร์ก็ต้องทำงานหนักเหมือนกันนะลูกปัดลูกยิงอะไรพวกนี้ก็ พอมีอยู่นะครับก็นะ เสียดายแต่ว่าไม่เสียใจครับเพราะว่าเตรียมทำใจไว้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าพูดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วว่าถ้าดีพอก็ว่ากันนะครับให้กำลังใจกันต่อครับเดี๋ยววัน อาทิตย์มั้งเราจะกลับไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันไม่ใช่คือวันอาทิตย์คืนวันเสาร์ ต่ออาทิตย์คู่ดึกนะครับเราจะไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันแล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้เป็นหวัดแดกเลย <laughs> หวัดแดด โดนหวัดแดดแดก <laughs> เสียงน่าจะเห็นได้ยินเสียงกันอยู่หวัดเลยตอนนี้ก็มีไข้ลุมๆมาแต่ว่า ผมต้องกัดฟันสู้อ่ะกัดฟันเชียร์นะครับเพราะทีมรักอ่ะมันรักไปแล้วครับ มันมีความรักมันมีความผูกพันไปแล้วแล้วก็ทำยังไงได้ ก็ต้องอยู่กับเขา นะเราจะอยู่กับทีมในขณะที่ทีมชนะตลอดมันก็ไม่ยุติธรรมถูกป่ะ คนที่เหนื่อยคือเขาเราเชียร์เหนื่อยเราอาจจะผิดหวังครับแต่เราไม่ได้เหนื่อยกับเขาไงยกเว้นในพวกการพนันก็อาจจะมีบ้าง <laughs> แต่ดูนักเตะเขาเหนื่อย เขาเจ็บ นั่นน่ะเราเชียร์ก็มีหน้าที่เชียร์ครับก็อยู่กับทีมต่อไปครับเพราะว่ามันเรายังเหลืออีก6แมตช์ นะเหลืออีก6แมตช์ตอนนี้ก็พยายามลุ้นแมนซิตี้ตอนนี้แมนซิตี้ก็กำลังขึงพืช <laughs> เรอัลมาดริดครับคงอยากจะได้ประตู โอ้มาแล้วเว้ยน่ากลัวเว้ยตุ้ม <laughs> เฉียดเฉียด ก็ลุ้นกันนะแต่เรอัลมาดริดก็เคี่ยวนะโอเคก็คงประมาณนี้นะครับเพราะว่าอาการไข้มามากๆแล้วรู้สึกได้เลยแล้วก็จมูกตัน ตัวลุมๆตลอดเลยแม่งมาช่วงจะเปิดงานด้วยนะก็คงประมาณนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพวกเราเชื่อหน้าครับ แพ้บาเยิร์นนะแพ้บาเยิร์นแล้วก็ สู้ได้แบบเต็มที่แล้วด้วยศักยภาพที่เห็นเราก็เห็นแล้วไม่โทษใครแม่อะไรทั้งสิ้นนะครับด้วยนักเตะที่เรามีอยู่ณปัจจุบันก็ได้ประมาณนี้แหละนะก็เดี๋ยวไปว่ากันใหม่ว่ากันต่อแล้วกันสำหรับ Arsenal ของเราครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับนะครับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านส่งกำลังใจครับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้เสียงแม่งหมดละ นะคุณสุดยอดอยู่แล้วนะครับและเดี๋ยววัน เช้าวันศุกร์เดี๋ยวค่อยมาเก็บตกหลังเกมดูว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นยังไงบ้างตอนนี้ลุ้นอาการนักเตะของเราอย่าให้มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเลยนะ สู้ต่อครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ